ตะเข็บแบบไทยลื้อ ซึ่งจะแตกต่างจากผ้าซิ่นมัดหมี่ในวัฒนธรรมของชาวอีสาน ที่เย็บแบบตะเข็บเดียวค่ะ ตัดเย็บโดยสกายกูตูและสีนวลหลอดคอลเลกชันค่ะ
เดินทางกันมา 14 หมายเลขครับ นี่คือลูกหลานของชาวน่านที่จะช่วยกันเผยแพร่ความดีงาม ปีนี้รูปแบบของการประกวดกองประกวดเราอยากให้นางสาวน่าน เชื่อมโยงเรื่องของศิลปวัฒนธรรม สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน แอวน่านได้ตลอดทั้งปี แอวน่านได้อย่างสบายอกสบายใจ น่านเราเป็นสุดยอด 100 แหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนระดับโลกด้วยนะครับ ต่อเนื่องที่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 15 นางสาวปิยนันท์แซ่เท้า บริษัทนิวทรีนาไบโอเทคจำกัด ส่งเข้าประกวดนะครับ ในชุดพิธีการของหมายเลข 15 นั้นชื่อชุดว่า รัตนากรพรไพลิน สวมใส่ด้วยสิ้นลายน้ำไหล ผ้าลายน้ำไหลเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาผ้าทอของชาวจังหวัดน่าน เกิดจากการความคิดสร้างสรรค์ของช่างทอผ้าพื้นบ้านของชาวน่าน เป็นผ้าที่สตรีสวมใส่ ผ้าถุงหรือผ้าสิ้น ทอขึ้นด้วยเทคนิคพิเศษเรียกว่าการเกาะหรือการล้วง เกิดลวดลายที่พริ้วไหว เหมือนดั่งสายน้ำกำลังไหลเป็นทางยาว สันนิษฐานว่าจะเกิดจากจินตนาการของบรรพบุรุษช่างทอ ที่มีจินตนาการเลียนแบบมาจากสายน้ำน่าน ซึ่งเป็นสายน้ำที่ไหลคดเคี้ยวมีเกลียวคลื่นพลิ้วไหวสวยงามนำมาทอเป็นลวดลายบนผืนผ้า จึงเรียกว่าผ้าลายน้ำไหล ถือเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมสำคัญของจังหวัดน่าน ตัดเย็บชุดของหมายเลข 15 นี้โดยสกายกูตูและร้านหนูริครับ
ไปกันต่อค่ะ สาวงามหมายเลข 16 ค่ะ นางสาวชนิดายาวิชัย อำเภอปัวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ ผ้าลายน้ำไหลผืนนี้ค่ะทอขึ้นด้วยเทคนิคพิเศษที่เรียกว่าเกาะหรือล้วง เกิดลวดลายที่พริ้วไหวเหมือนดังสายน้ำกำลังไหล เป็นทางยาวค่ะ ประกอบด้วยลายน้ำไหล3ลาย ได้แก่ลายชัน ลายบันได และลายหางปาด ขั้นด้วยหมู่ลายป้องใช้เทคนิคการทอด้วยการยกมุก ด้วยดิ้นเงินเพิ่มเทคนิคการจกประดับสีสันในมุก มุกที่ใช้เรียกว่ามุกปูค่ะ บางแห่งเรียกว่ามุกเขาควาย แซมด้วยมัดการหรือการข้อค่ะ สิ้นผืนนี้ถือได้ว่าเป็นสิ้นที่รวบรวมเทคนิคของช่างทอ ผ้าสกุลช่างทอเมืองน่าน ผสมผสานกับการต่อตีนจกของอำเภอนาน้อยทำให้ผ้าสิ้นผืนนี้ค่ะ สวยงามและลงตัวในแบบฉบับของผ้าสิ้นเมืองน่าน ถักทอด้วยคุณเอกราชมุดแก้วค่ะ
เดินทางกันมา 16 หมายเลขแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดนางสาวน่านในรอบที่ 2 เสร็จสิ้นจากการประกวดรอบนี้
ค่ะ
คณะกรรมการจะทำหน้าที่คัดเลือกให้เหลือเพียง 10 ท่านเท่านั้น ต่อเนื่องที่ผู้เข้าประกวด หมายเลข 17 ครับ นางสาววรวรรณเกิดม่วง อำเภอบ่อเกลือส่งเข้าประกวดครับหมายเลข 17 นี้เธอสวมใส่ชุดพิธีการด้วยสิ้นม่าน
ค่ะ
สิ้นม่านเปรียบได้กับเพชรงามแห่งสยามประเทศ สิ้นม่านผืนนี้ทอจากฝ้ายแท้จากภูมิปัญญาของชาวน่าน ที่เกิดความคิดสร้างสรรค์ จากช่างทอพื้นบ้าน ที่จินตนาการมาจากชุดแต่งกายของย่าม่าน ถอดแบบออกมาจากจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์เลยนะครับ แหล่งผลิตผ้าสิ้นผืนนี้มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในอำเภอท่าวังผาซึ่งทอสิ้นม่านออกมาได้อย่างงดงามสู่สายตาชาวโลกออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อป้าบัวคำบ้านฝายแก้วอดีตนางสาวแพร่ปี 2532 ครับ
สาวงามท่านถัดไปค่ะสาวงามหมายเลข 18 ค่ะ นางสาวสุภอักษรตุ้ยศรี อำเภอเวียงสาเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลข 18 ค่ะมาในชุดพิธีการสิ้นปล้องเป็นสิ้นทอด้วยเทคนิคการขิดลายขวางสลับริ้วค่ะสีพื้นนะคะมีช่วงขนาดเท่ากันตลอดลักษณะเด่นค่ะ คือทอเป็นริ้วเล็กทอสลับกับลายมุกขั้นด้วยริ้วไหมเงินหรือไหมทองสีสลับกันค่ะให้เป็นสีเดียวกันทั้งผืนเช่นพื้นแดงพื้นดำพื้นสีน้ำตาลสลับลายมุกและต่อตีนจกอย่างสวยงามค่ะ
ในช่วงนี้เราก็จะเห็นถึงความอ่อนช้อยสวยงามนะครับเพราะว่าชุดพิธีการเนี่ยทางน่านสมัยโบราณเนี่ยก็จะสวมใส่ชุดแบบนี้แหละคุณอ้อมเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไปพร้อมๆกันด้วยสวยงามถ้าเราย้อนยุคกลับไปได้เหมือนยุคสมัยอเจ้าเนี่ยก็จะเห็นชุดแบบนี้ในพื้นที่เมืองน่านหลายพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปต่อที่ผู้ประกวดหมายเลข 19 ครับ นางสาวมนภาสวนพงศ์ อำเภอสันติสุขส่งเข้าประกวดนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข 19จะสวมใส่สิ้นน้ำไหลเกี้ยวมุกเป็นเทคนิคพิเศษ ทอด้วยเทคนิคการเกาะล้วงและยกมักไปพร้อมกันภายในผ้าลายน้ำไหลผืนนี้ จะมีอีก3ลายภายในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลายภูเขาบันไดซ่อนมุก ติดบ่วงซ่อนมุกหรือลายขี้เลื่อยช่อซ่อนมุกซ่อนมุกหมายถึงการยกลายผ้าแล้วทำการเกาะล้วงน้ำไหลลงไป ในตัวผ้าครับเพื่อให้เกิดชิ้นน้ำไหลไทยลื้อที่เต็มไปด้วยสีสันและลวดลายอันงดงามของจังหวัดน่าน นำเสนอชุดนี้สิ้นน้ำไหลเกี้ยวมุกโดยต่อมผ้าไทยนะครับกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 19
ต่อไปค่ะสาวงามหมายเลข 20 ค่ะ นางสาวทิตินันขันชัยค่ะดร.โอคลินิกเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ สำหรับหมายเลข 20 ค่ะชุดพิธีการตัวซิ่นลายน้ำไหลผืนนี้ค่ะประกอบไปด้วยหมู่ลายมุกสลับกับลายน้ำไหลค่ะใช้เทคนิคการทอด้วยการยกมุกด้วยดิ้นทองเพิ่มเทคนิคการจกประดับสีสันในมุกค่ะมุกที่ใช้เรียกว่ามุกปูหรือบางที่เรียกว่ามุกเขาควาย แซมด้วยมัดการหรืออ่านข้อในส่วนของข้อของลายน้ำไหล ทอด้วยลายชั้นค่ะชื่อเรียกตามแหล่งทอความพิเศษของลายน้ำไหลผืนนี้ค่ะคือผู้ทอได้เพิ่มสีสันตัดกับสีหลักบริเวณส่วนปลายของลายน้ำไหลแต่ละชั้นทำให้ลวดลายของลายน้ำไหลแต่ละชั้นมีความโดดเด่นชัดสวยงามยิ่งขึ้นในภาษาของช่างทอเรียกว่าการขลิบปลายลายน้ำไหลชั้นผืนนี้จึงเรียกว่าลายชั้นขลิบค่ะซิ่นผืนนี้จึงถือได้ว่าเป็นซิ่นที่รวมเทคนิคของช่างทอผ้าสกุลช่างทอเมืองน่านคือใช้เทคนิคการยกมุกการจกการล้วงลายน้ำไหลและมัดการผสมกับการต่อตีนจกของอำเภอนาน้อยค่ะทำให้ผ้าซิ่นผืนนี้สวยงามและลงตัวในแบบฉบับของเมืองน่าน
ติดตามผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับหมายเลข 21 นางสาววชิรินทรายะถา BEQ Hair Center ส่งเข้าประกวดครับชุดพิธีการของหมายเลข 21 นี้ชื่อว่าสุพรรณิกานารี สวมใส่ด้วยผ้าสิ้นม่าน ผ้านุ่งของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อในเมืองน่าน เป็นสิ้นแบบเมียนมาหรือพม่าม่านนั่นเองนะครับด้วยเทคนิคขิดหรือมัดการ คล้ายสิ้นป้อง ช่วงระหว่างลายไม่เท่ากันแต่ว่ามีโครงสร้างที่แน่นอนตัวสิ้นทอต่อเนื่องกับตีนสิ้น ต่อหัวสิ้นด้วยผ้าพื้นสีแดง สัญลักษณ์เป็นสิ้นลายขวางสองตะเข็บตัดเย็บและออกแบบโดยสกายกูตูและร้านหนูริหมายเลข 21 ครับ
สาวงามหมายเลขถัดไปค่ะสาวงามหมายเลข 22 ค่ะ นางสาวกันวราปทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านส่งเธอเข้าประกวดค่ะ หมายเลข 22 มาในสิ้นม่านเปรียบได้กับเพชรงามแห่งสยามประเทศค่ะสิ้นม่านผืนนี้ทอจากผ้าฝ้ายสอดดิ้นสีจากภูมิปัญญาของชาวจังหวัดน่านที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์จากช่างทอพื้นบ้านที่จินตนาการมาจากชุดแต่งกายของชาวน่านในอดีตค่ะซึ่งคุณยายคำแม่ยิงชาวเมืองเงินได้เก็บเป็นมรดกตกทอดไว้ได้นำออกมาแกะลายและทอขึ้นใหม่ โดยช่างทอชาวบ้านในอำเภอท่าวังผาค่ะซึ่งงดงามเหมือนสิ้นม่านดังเดิมและเรียกว่าผ้าทอผืนนี้นะคะว่าสิ้นม่าน300 ปีซึ่งทอ สิ้นม่านออกมาได้อย่างงดงาม มีคุณค่าเหมือนของเดิมค่ะ และได้นำเสนอสวมใส่บนเรือนร่างสาวงามเมืองน่าน ออกสู่สายตาชาวน่านและมรดกโลกค่ะ ออกแบบและตัดเย็บด้วยห้องเสื้อป้าจิตร้านริมน่านค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 23 ในรอบชุดพิธีการครับ นางสาวรัตนพัฒน์เขื่อนจันทร์ จากอำเภอเชียงกลางครับ ในชุดพิธีการชื่อว่าสิ้นลายน้ำไหลมัดการ ชุดนี้เป็นผ้าทอ 3 เทคนิคนะครับสำหรับหมายเลข 23 นี้ โดยการมัดการเกาะล้วงขิด และมีน้ำไหล 5 ชนิด ได้แก่น้ำไหลจรวด น้ำไหลแม่น้ำกูล น้ำไหลปลาหมึก น้ำไหลนมสาว น้ำไหลขั้นบันได และแซมด้วยการดอกแก้ว และท่านหย่อมลายตีนสิง ซึ่งผสมผสานในผ้าผืนนี้ได้อย่างลงตัว โดยใช้โทนสีเขียวสีแดงหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของความเป็นเมืองน่าน เมืองต้นน้ำที่ไหลผ่านและหล่อเลี้ยงชาวเมืองน่าน และอีกหลายๆจังหวัดในประเทศไทย เป็นที่มาของสิ้นลายน้ำไหลน่าน ต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา
หมายเลข 24 ค่ะ นางสาวพันภาษาสีแอร์อำเภอสองแควร่วมกับร้านเจ้าเงี้ยวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ หมายเลข 24 ค่ะวันนี้มาพร้อมกับสิ้นตีนจกเชียงแสนสามดูกพันผูกชาติพันธุ์ถิ่นแคว้นดินแดนล้านนาหน้าตะวันออก สิ้นตีนจกเชียงแสนสามดูกหรือสิ้นวิเศษเมืองน่านค่ะหนึ่งในพญาผ้าสิ้นล้านนาแห่งหัตถกรรมศิลป์ถิ่นล้านนาน่าน การทอลักษณะแบบโบราณค่ะ โดยมี3ดูกหรือ3ตะเข็บ โดยใช้วัสดุในการทอเป็นเส้นใยไหมไทยแท้ เส้นพุ่งไหมไทยแท้ และเส้นไหมคำโลหะ ทอเป็นช่วงเพื่อเกิดความโดดเด่นให้แก่ผู้สวมใส่ เทคนิคการทอสิ้นตีนจกจากเชียงแสนสามดูกค่ะ ซึ่งประกอบด้วยเทคนิคการขิดหรือยกมุก เทคนิคการจกขนแบบโบราณ เทคนิคมัดการหรือการข้อ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้ค่ะได้รับอิทธิพลลื่นไหลมาจากระหว่างชนชาติพันธุ์ไทยลื้อ ไทยยวน และยังผ้าสิ้นที่ใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ ต้นแบบผ้าโบราณโดยโทนสีตามความนิยมในยุคเชียงแสนที่มีอายุยาวนานกว่า 200 ปี ขอขอบคุณคุณอรุณหงเงิน ช่างทอผ้าบ้านซาวหลวงอำเภอเมืองน่านค่ะ ช่อดอกไม้ยังคงเป็นกำลังใจที่ดีให้กับสาวงามค่ะ ไปกันต่อค่ะสาวงามหมายเลข 25 ค่ะ นางสาวเปรมมรินทร์ศรีชนะอำเภอทุ่งช้างเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ ชุดพิธีการค่ะผ้าลายน้ำไหลเม็ดแตงมีลวดลายโดดเด่นอย่างเป็นเอกลักษณ์ถ่ายทอดศิลปะลวดลายบนผืนผ้าค่ะถักทออย่างประณีตเป็นภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมสืบเนื่องมาแต่โบราณสืบทอดอย่างยาวนานจนมาถึงปัจจุบันค่ะผ้าลายน้ำไหลถือเป็นราชินีแห่งความงดงามของลายผ้าที่น่าหลงไหลทั้งยังสามารถนำมาประยุกต์ให้เหมาะสมสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เดินทางมาที่หมายเลข 26 แล้วนะครับ
หมายเลข 26 ค่ะ หมายเลขสุดท้ายนางสาวกมลชนกผัดผล บัวแก้วผ้าทอเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ สิ้นป้องตีนจกได้รับแรงบันดาลใจจากภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์คือย่ามานซึ่งมีการนุ่งสิ้นที่สวยสดงดงามค่ะและมีความสง่างามอ่อนช้อยเป็นตัวของตัวเองบ่งบอกให้เป็นหญิงงามอันเป็นที่รักของปู่ม่าน เสื้อล้านนาแขนกระบอกเสริมความสง่างามเรียบหรูดูดีเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ที่ได้สวมใส่ประหนึ่งย่าม่านที่ทุกคนคำนึงหาโดยเฉพาะปู่ม่านบนภาพฝาผนังจิตรกรรมวัดภูมินทร์ค่ะตัวสิ้นที่ได้รังสรรค์ขึ้นมานี้ค่ะเป็นลักษณะของสิ้นป้องตาโตนลายริ้วต่อตีนจก ผ้าฝ้ายทอมือสอดดิ้นญี่ปุ่นลายดอกกระถินค่ะได้คิดค้นจากสลุงพ่อครูบุญช่วยหิรัญวิทย์ศิลปินแห่งชาติปี 2557 เป็นลายที่นิยมกันมากในเครื่องเงินเมืองน่านตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนำมาทอลงในผืนผ้าทำให้ผืนผ้ามีลวดลายที่โดดเด่นหรูหราและมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์มากขึ้นผสมผสานกับลายตีนจกลายหงคู่นกกินน้ำร่วมต้นเป็นลายโบราณของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะหญิงงามที่ได้สวมใส่ชุดล้านนานี้นับว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักห่วงคำนึงหามีความโดดเด่นเป็นที่รักของทุกคนนั่นเองค่ะ
เดินทางกันมาครบทั้ง 26 ผู้เข้าประกวดแล้วนะครับในรอบชุดพิธีการหญิงน่านล้านนาในรอบนี้ มาลุ้นกันนะครับใครจะได้ไปต่อในรอบ 10 คน ยังไม่ลืมที่อยากจะเชิญชวนทุกคนได้ตระเตรียมดอกไม้ไว้ก่อนนะคุณอ้อมครับเพราะว่าช่อดอกไม้ที่มีคะแนนขวัญใจมหาชนนำมาก่อนว่าอย่างนั้น
ค่ะ